กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกับระเบิดหลงเหลืออยู่มากที่สุดในโลกค่ะ ประเมินว่ามีกับระเบิดอยู่ใต้ดินราวๆ 6 ล้านลูกนะคะ ที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่ช่วงสงครามกลางเมือง ดังนั้นจึงมีความพยายามที่จะใช้วิธีการต่างๆ ในการเสาะหาและทำลายกับระเบิดเหล่านี้ ซึ่งรวมถึงการใช้หนูยักษ์แอฟริกันมาช่วยกู้กับระเบิดด้วยติดตามในวิถีอาเซียนค่ะ จบแล้วกลับไปพบคุณจิรัชตาและคุณพึ่งนภาค่ะ เช้าวันนี้สลีตัส เมนาด วิกตอเรีย และเพื่อนๆ มีภารกิจรัดตัว พวกมันต้องใช้จมูกจิ๋วแต่รับกลิ่นได้ไวสุดยอด ดมไปตามพื้นที่ 775 ตารางเมตร เพื่อค้นหากับระเบิดใต้ดิน อาวุธอันตรายที่สังหารชีวิตชาวกัมพูชามาหลายพันคน แม้ประเทศจะพ้นจากภาวะสงครามกลางเมืองมานานหลายสิบปีแล้ว หนูยักษ์แอฟริกันเป็นสายพันธุ์ที่ฉลาดและน่ารักอย่างเหลือเชื่อ พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีจมูกไวที่สุดในอาณาจักรสัตว์ หนูฮีโร่กลุ่มนี้ส่งตรงมาจากแอฟริกา และเพิ่งมาทำงานที่เมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ร่วมกับกลุ่มปฏิบัติการกับระเบิดกัมพูชาหรือ CMAC และกลุ่มเอโปโปหรือกลุ่มผลิตภัณฑ์ตรวจจับกับระเบิด ซึ่งเป็นเพียงกลุ่มเดียวที่ใช้หนูตรวจหากับระเบิดใต้ดิน
This minefield is laid by the Khmer
เทพบันทรผู้ประสานงานเอโปโปบอกว่า กลุ่มเขมรแดงเป็นคนวางกับระเบิดพวกนี้ ตอนนั้นเขมรแดงยังเป็นกลุ่มติดอาวุธอยู่ พวกเขาต้องการวางระเบิดเพื่อปกป้องแหล่งซ่องสุมกำลังจากการโจมตีของเวียดนาม
They want to prevent the base from attacking of Vietnam.
ทีมงานสามารถเก็บกู้กับระเบิดในพื้นที่ 13 ไร่ใกล้กับหมู่บ้านตราดในจังหวัดออดาเมียนเจยได้แล้วทำให้ชาวบ้านคลายความกังวลลงไป เตือนเทพผู้ดูแลโครงการหนูเก็บกู้ระเบิดเอโปโปบอกว่า
ឧទាហរណ៍ដូចជាតំបន់នេះជាដើមធ្វើឲ្យដោយសារតែសង្គ្រាមធ្វើឲ្យ
กับระเบิดกระจัดกระจายโดยรอบทำให้คนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บหลายพันคน คิดง่ายๆ แค่บริเวณนี้ก็มีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากกับระเบิดแล้ว 15 คนทำให้คนไม่กล้ามาทำการเกษตรแถวนี้
ដូចជាតំបន់នេះធ្វើឲ្យមានអ្នករងរបួសនិងស្លាប់ចំនួន15នាក់
หนูทั้ง 14 ตัวได้รับการดูแลอย่างดี มันนอนในกรงส่วนตัวและยังได้เดินเล่นหรือวิ่งบนล้อวิ่งด้วย หนูพวกนี้แตกต่างจากหนูบ้านทั่วๆไป ตรงที่พวกมันถูกฝึกให้ดมแต่กลิ่นดินระเบิด TNT เท่านั้น และจะไม่ดมกลิ่นวัตถุอื่นเลย โดยของรางวัลที่มันจะได้รับก็คืออาหารอย่างถั่วและกล้วยของโปรด
មានអត្ថប្រយោជន៍ជាច្រើនในការប្រើប្រាស់កណ្ដុរហិតមីនដោយសារវាកណ្ដុរ
เทพบอกว่า การใช้หนูมีประโยชน์หลายอย่างเราถึงได้นำพวกมันมาเก็บกู้กับระเบิดที่นี่ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณต้องทำงานบนพื้นที่ 200 ตารางเมตร หนูสามารถเคลียร์พื้นที่ได้ในเวลา 20-25 นาทีเท่านั้น แต่ถ้าเราใช้วิธีการแบบอื่นก็อาจจะต้องใช้เวลาถึง 2-3 วันเลย
ឲ្យចំណីហើយវាហិតតែក្លិនរបស់ម្សៅមីនតែប៉ុណ្ណោះ
ระหว่างปฏิบัติงานหนูจะสวมสายรัดอกไว้ และโยงเชือกต่อลงมาจากเชือกที่เจ้าหน้าที่สองคนถือไว้ในระยะห่างกัน 5 เมตร มันจะวิ่งจากปลายด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง พร้อมดมหาร่องรอยของ TNT ภายในกับระเบิด จากนั้นผู้ดูแลจะเดินหน้าไปคนละก้าวสองก้าวเพื่อให้หนูเริ่มดมหากับระเบิดในจุดถัดไป ขณะที่ผู้ดูแลหนูอีกชุดหนึ่งจะเข้ามายืนที่จุดเดิม และปล่อยหนูอีกตัวลงไปดมกลิ่นในจุดเดิมซ้ำอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ มาร์คชูคูรู ที่เป็นคนนำหนูยักษ์แอฟริกามาที่กัมพูชาบอกว่า หนูทำงานได้สำเร็จดีที่แอฟริกาเขาจึงมั่นใจได้ว่ามันจะทำสำเร็จที่กัมพูชาเช่นกัน
In Mozambique, we did quite well because there was no miss, no accident.
มาร์คบอกว่า เราทำงานได้สำเร็จดีในโมซัมบิก พวกมันไม่เคยพลาด ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ เราพบกับระเบิดมากกว่า 13,000 ลูก และตอนนี้เราก็ยังดำเนินการเก็บกู้กับระเบิดอยู่ที่อังโกลาอยู่เช่นกัน และพวกมันก็ไม่เคยพลาดจนถึงตอนนี้ เราคิดว่าจากประสบการณ์ที่เราได้ที่แอฟริกาสามารถนำมาใช้ที่เอเชียได้เช่นกัน ตอนนี้เราจึงมาที่กัมพูชา การฝึกหนูยังใช้เงินทุนน้อยกว่าการฝึกสุนัขตรวจระเบิด ทั้งยังขนส่งได้ง่าย ที่สำคัญคือมันไม่ผูกพันกับผู้ฝึกนัก ดังนั้นจึงสามารถเปลี่ยนตัวคนดูแลได้บ่อยๆ แต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์ว่าการนำหนูมาหากับระเบิดนั้นไม่ปลอดภัยเท่ากับการใช้เครื่องมือทันสมัยในการตรวจจับโดยมนุษย์ นอกจากนี้หนูก็ไม่สามารถเข้าไปตรวจตามสุมทุมพุ่มไม้ได้อย่างทั่วถึง และพออากาศร้อนจัดพวกมันก็ทำงานไม่ไหว แม้หนูจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในการเก็บกู้กับระเบิด แต่การช่วยเหลือจากพวกมันก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีในกัมพูชา